สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับจากเว็บกันขโมยรถ .com วันนี้เรามาติดรถ KSR New เนาะ ใหม่ล่าสุดเพิ่งออกศูนย์วันนี้เนาะวันนี้วันที่ 4 นะครับเดือน ไหนวะพฤศจิกาเดือนตุลา <laughs> ปี 55 นะครับ ไมล์รถอยู่ที่ 13 กิโลนะครับเพิ่งออกศูนย์ตะกี้นี่เองเนาะใหม่ล่าสุดเลย เดี๋ยวจะมาทดสอบการขโมยกันนะครับ การขโมยผมพิเศษของชาวบ้านคือล็อกปิดเสียงนะครับเดี๋ยวกดล็อกให้ดูนะครับ กดสองครั้งตึ๊กใครโดนรถ จะไม่รบกวนชาวบ้านเลย ฝนตกฟ้าร้องอะไรก็จะไม่ดังละ การขโมยทั่วไปนี้ จะร้องแล้วครับ ของผมจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมุตินี่เป็นกุญแจผีนะครับแทงที่รูกุญแจเดี๋ยวน้องลองสตาร์ทให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวผมจะเปิดแล้วสตาร์ทให้ดูนะครับดูนะครับ เปิดปุ๊บ เดี๋ยวเปิดนะครับปึ๊บ ไม่ติดนะครับ ปิดกลับก็ไม่หยุดนะครับจะหยุดต่อเมื่อมาปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้น การขโมยผมพิเศษกับชาวบ้านคือ กันน้ำนะครับขี่รถตากฝนได้เนาะ การขโมยทั่วไป ขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำก็พังแล้วเนาะ เรามาสตาร์ทที่รีโมทให้ดูนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดู น้องสตาร์ทให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวผมจะกดปุ่มไฟฟ้า2 ครั้งนะครับ ตึ๊กตึ๊ก สตาร์ทได้เลย สตาร์ทเลยอันนี้ไม่ใช้รีโมทเอ้ยไม่ใช้กุญแจรถเนาะถ้าจะดับเครื่องก็กดดับที่รีโมทนะครับ สมมุติเราลืมล็อกรถแล้วมีโจรขโมยรถเรา ลืมล็อกเนาะมีโจรขโมยรถเรา มันแทงรูกุญแจแล้วปุ๊บเปิด ลองสตาร์ทอีกรอบนึง มันสตาร์ทไปปุ๊บ เราเห็นพอดีนะครับว่าเขามาขโมยรถเราให้เรากดปุ่มล็อกที่รีโมทนะครับภายใน10 วิรถจะดับเองนะครับแต่รถจะร้องไม่หยุดนะครับดูนะครับ รถจะดับไม่หยุดนะครับจนกว่าจะมาปลดล็อกที่รีโมทนะครับการขโมยราคา 1,200 นะครับรับประกันให้1 ปีนะครับจากเว็บกันขโมยรถ .com เนาะใครอยากติดตั้งก็เข้าไปดูในเว็บผมนะครับเว็บภาษาไทยเลยกันขโมยรถ .com เบอร์โทรผม 0858686711 นะครับวันติดไปอีกคันเนาะใหม่เลยขอบคุณครับ